สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เราก็ จะมาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ นี่นะอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเราวัดโวลต์กันก่อน
น้ำยาขาขวดขวดนั่นเจ้า
ก็จะเอาตัวนี้นะครับ ดูครับสภาพ มันมีกี่โวลต์นะ โอเค ตัวนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฟื้นฟูก้อนนี้อ่ะ มันน่าจะขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้
หมดเดียว
เก็บไว้นาน
ไม่แม่นหรอกเอ้า เจ้า
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปฟื้นแบตเตอรี่กันเลยนะครับ
เพื่อที่หาตัวได้นี่
ว่าจะฟื้นได้ผลไหมนะครับ
ไม่เป็นธรรมดาได้นี่
ครับผมก็ ล้างแบตเตอรี่กันก่อน
เงินตาหลัดนะครับ
นะครับผม
มันนี่เอาละได้เอาละจังหวัดคุณเลย
ที่บ้าน ล้างก่อนนะครับตัวนี้ ล้างแบตเตอรี่เลยครับ ไม่ต้องกลัว ว่ามันจะเสีย <laughs> มันเสียอยู่แล้ว
เพิ่นน่ะขึ้นรถแล้ว
ล้างให้มันสะอาดนะครับ
เดือนนี้เลยอีก7
โอเค
มื้อข้างหน้า มันพัดลมมันบ่เปิดเพิ่นว่า
ได้มาแล้วครับ จัดการแบตเตอรี่ก้อนนี้ ครับเรามาวัดโวลต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ได้ 7.74 โวลต์นะครับ แล้วก็บันทึก ก่อนดี โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตามนี้นะครับ นี่ครับ โอเคแงะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จุกตัวนี้นะครับถอดออกค่อยๆนะครับ บางทีมันจะมีแก๊สอยู่ แกะออกเลยครับโอเค มันมีน้ำกรดน้ำกันอยู่น้ำกรดอยู่นะครับ ระวังด้วยนะครับ ควรใช้ถุงมือนะครับ ของผมเนี่ยมัน ใช้มือเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า ในนี้จะแห้งนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยนะครับ เราจะทำการเติม นะครับ เติมน้ำยาเข้าไป น้ำยาอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่ ผมจะทำการเติมน้ำยานะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปอย่างละ1 cc นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกันนะครับ ต่อไปนะครับก็นำเข็มฉีดยานะครับ มาดูด น้ำยาขึ้นมานะครับ จะหมดแล้ว <laughs> ใช้ทดสอบไปหลายลูกแล้วนะครับ เราจะได้แบบนี้มานะครับ เราก็จิ้มไปนะครับ ช่องละ1 ซีซีครับ เอาใส่ไปก่อน โอเค1ต่อไปเราก็ตามด้วยน้ำกันนะครับ น้ำกันก็ ไว้นี่ก่อนนะครับ เหลือก็กลับคืน นะครับ ก็นะครับ เวลาเติมนะครับ อย่าเติมให้มันล้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กะพอประมาณนะครับ กะพอว่าให้มัน ท่วมแผ่นตะกั่วนะครับ ข้างในจะมีแผ่นตะกั่วอยู่นะครับ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แตก1เซลล์นะครับ นี่ครับรอยแตก เราจะใช้นะครับ ควรใช้กาวเรซิ่งนะครับ เราก็ใช้กาว หรือไม่ก็ ปืนร้อนนะครับ ติดชั่วคราวก่อนนะครับ ตอนนี้ผมติดชั่วคราวไปแล้วครับ เราต้องเติมให้อย่าท่วมถึงนี้นะครับ ถึงท่วมประมาณนิดนึงนะครับ 1-2 มิลนะครับ เหนือแผ่นธาตุขึ้นมา เวลาเรา repair นะครับ มันจะทำให้น้ำล้นได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการฟื้นฟูนะครับ ไม่ใช่ดิ โหลดมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาหนีบนะครับ มาหนีบลองดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ขึ้น off นะครับ นี่ขึ้น full แสดงว่าแบตเสื่อมนะครับ แบตสภาพ ชาร์จไม่ได้ วิธีแก้นะครับทำการ ปรับเป็นโหมด Repair ตัวนี้นะครับ อันนี้ครับ ให้เป็นปุ่ม Repair แล้วก็ ทำการหนีบแบตเตอรี่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเริ่ม repair แล้วนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้สัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ เราค่อยมาดูว่าโวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ โวลต์อยู่ที่ 8.6 นะครับ ตอนนี้โวลต์ลดลงเรื่อยๆนะครับ 5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวทำการ repair ว่าจะดึงขึ้นมาได้กี่โวลต์นะครับ ครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่เรา repair มาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ repair เสร็จเราก็ลองมาวัดดูนะครับว่า มันได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่เรา repair มาได้ 12.4 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันเย็นนะครับ ตอนนี้มันยังอุ่นๆร้อนๆอยู่ รอให้มันเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาวัดอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ เราฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้เลย อาทิตย์ก่อนนะครับ อันนี้ก็วันที่ 26 นะครับ ประมาณ 6 วันนะครับ 6 วัน 7 วันนะครับผมอาทิตย์หนึ่งพอดี นะครับผม ก็ใช้เครื่องวัดค่านะครับ ต้องคั่วให้มันแน่นๆนะครับ ตอนนี้นะครับแบตอยู่ที่ 12.15 โวลต์นะครับ เรายังไม่ได้ชาร์จนะครับ ผมทิ้งไว้นะครับ ตั้งแต่ repair แล้วก็ทิ้งไว้มาเป็นอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ แบตน้ำ CCA ตั้งไว้อยู่ที่ 100 นะครับ ทำการทดสอบ ตอนนี้ CCA อยู่ที่ 44 นะครับ อายุการใช้งานอายุเปอร์เซ็นต์ก็ 44% ชาร์จก็ 43 ชาร์จ ค่า IR อยู่ที่ 124.13 มิลลิโอห์มนะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราฟื้นฟูมาได้นะครับ ผมก็ลองเปิดกับเครื่องเสียงรถยนต์ เสียงก็โอเคใช้ได้นะครับ ถ้าเอาไปต่อกับปั๊มนะครับ ตัวนี้นะ ปั๊มมอเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ครับนะครับ ทดสอบเลยนะครับ มอเตอร์ปั๊มพวกทำหมอกพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อ ก็สรุปว่าเราสามารถฟื้นฟูดึงขึ้นมาใช้งาน ได้เก็บปกตินะครับลองชาร์จดูนะครับ ลืมบอกนะครับว่า อาทิตย์ก่อนนะครับ ผมใช้ ฟืนกาวนะครับ ติดมันไม่อยู่ต้องใช้กาวเรซินนะครับ เวลาใช้งานเวลาชาร์จนะครับ เราก็ต้องเปิดจุกออกให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองชาร์จดู ว่าชาร์จปกติมันได้ไหมนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ ผมใช้แบบมอเตอร์ไซค์ ชาร์จได้ปกตินะครับ ไม่ต้อง repair ในกรณีที่ชาร์จไม่เข้า repair นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จได้ปกติ นี่ครับ แบตตัวนี้ครับที่อาทิตย์ก่อนนะครับ ดึงขึ้นมาใช้งาน ใช้ได้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าโปรเจกต์นี้นะครับ ฟื้นฟูแบตเตอรี่ถือว่าสำเร็จนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ